พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ถือพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ผู้คนมักออกพระนามว่าพระปิยมหาราช หมายถึงมหาราชผู้เป็นที่รัก และพระพุทธเจ้าหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามเดิมว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุได้ สิบห้า พรรษา โดยมีเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หลังจากพระองค์ทรงผนวดและบรรลุนิติภาวะแล้ว จึงได้เถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงบริหารราชการแผ่นดินให้สมกับเป็นอารยประเทศ ด้วยการผสานการปกครองของไทยกับต่างประเทศเข้าด้วยกัน มีการตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์ ในการทำหน้าที่ให้คำปรึกษาราชการ รวมทั้งพิจารณาพระราชบัญญัติ พระราชกำหนดกฎหมายต่างๆ ในรัชสมัยของพระองค์ มีการจัดตั้งกระทรวงขึ้นอย่างเป็นทางการ สิบสอง กระทรวง คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กระทรวงนครบาล กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ กระทรวงวัง กระทรวงเกษตราธิการ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงยุทธนาธิการ กระทรวงธรรมการ กระทรวงมรุธาธร และกระทรวงเกษตรพาณิชการ ด้านการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งเป็นมณฑลเทศาภิบาลทั้งสิ้น สิบแปด มณฑล เช่น มณฑลพายัพ มณฑลอีสาน มณฑลบูรพา มณฑลปราจีนบุรี มณฑลจันทบุรี เป็นต้น ด้วยขณะนั้นประเทศต่างๆในคาบสมุทรอินโดจีนล้วนตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของประเทศมหาอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศสและอังกฤษ ด้วยปณิธานอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ส่งนักเรียนไปศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆในทวีปยุโรป เช่นพลเรือเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ เป็นนักเรียนในเรือพระองค์แรกของไทยและเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชปรารภในที่ปรึกษาราชการแผ่นดินเรื่องห้ามมิให้พ่อแม่ขายลูกเป็นเงินแพงกว่าที่กำหนดไว้ โดยกำหนดค่าตัวทาสไว้อย่างแน่นอน และเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีให้ขาดจากการเป็นทาสทั้งหญิงและชาย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หรือ รศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ได้มีการออกพระราชบัญญัติทาสรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งในพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้ยกเลิกเรื่องทาสในเรือนเบี้ยอย่างเด็ดขาด กล่าวคือเด็กที่เกิดจากทาสจะไม่เป็นลูกทาสอีกต่อไป นับแต่วันที่ออกพระราชบัญญัติฉบับนี้ ห้ามมีการขายตัวลงเป็นทาส การซื้อขายทาสถือเป็นโทษทางอาญา ส่วนผู้ที่เป็นทาสอยู่แล้วนายเงินต้องลดให้เดือนละสี่บาทจนกว่าจะหมด ต่อมาอีกสามปีเมื่อได้ประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีบทบัญญัติวางโทษผู้ซื้อขายทาสเท่ากับโจรปล้นทรัพย์ คือมีโทษจำคุกถึงเจ็ดปี ด้วยความเอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ของราษฎร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสต้นเพื่อสอดส่องดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทรงโปรดเกล้าให้จัดการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการลับ ทรงแต่งพระองค์อย่างสามัญชน เสด็จพระราชดำเนินด้วยรถไฟบ้างเรือบ้างเพื่อทอดพระเนตรวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พระองค์ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของพระสงฆ์นิกรทั้งปวง ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ ประเทศแถบอินโดจีนได้ถูกรุกรานจากประเทศมหาอำนาจตะวันตก เนื่องจากประเทศในแถบอินโดจีนเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ทำให้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจได้โดยง่าย สยามประเทศในขณะนั้นก็กำลังเผชิญกับสภาวะดังกล่าว โดยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้เสด็จประพาสยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจเหล่านั้น เช่นอิตาลี รัสเซีย อังกฤษ เยอรมนี และฝรั่งเศสเป็นต้น แต่กระนั้น สยามประเทศก็มิอาจต้านทานการรุกรานจากชาติตะวันตกที่เป็นอาณานิคมได้ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มิต้องการจะให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อ สยามประเทศหรือประเทศไทยในขณะนั้นจำต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาไว้ซึ่งความเป็นเอกราชของชาติ เสียดินแดนแคว้นเขมร มณฑลบูรพา และหัวเมืองลาวทั้งหมดให้กับฝรั่งเศส พร้อมทั้งเสียรัฐไซบุรี กลันตัน ตรังกานู และปาลิตให้กับอังกฤษ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นยุคแห่งการบุกเบิกด้านการคมนาคมและการสื่อสาร มีการเริ่มกิจการโทรเลข ไปรษณีย์ รถราง รถไฟสายแรกจากกรุงเทพมหานครไปนครราชสีมา ทรงจัดระบบเงินตราใหม่ โดยยกเลิกระบบเงินพดด้วงเป็นเงินบาท กำหนดให้ หนึ่งร้อย สตางค์เท่ากับ หนึ่ง บาท มีการจัดพิมพ์ธนบัตรใช้เป็นครั้งแรก และเกิดธนาคารขึ้นเป็นแห่งแรกในรัชสมัยของพระองค์ นอกจากนี้ในด้านสาธารณูปโภค ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังก่อให้เกิดกิจการไฟฟ้า ประปา และโรงพยาบาลศิริราช อันถือเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากพระองค์จะทรงพระปรีชาสามารถในการบริหารบ้านเมืองให้ก้าวทันนานาอารยประเทศแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นกวีเอกที่ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง โดยงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์มีหลายเรื่อง เช่น พระราชนิพนธ์ไกลบ้าน เงาะป่า ลิลิตนิทราชาคิต อาบูฮัสซัน พระราชพิธี สิบสอง เดือน กาบเหเรือ ตำราทำกับข้าวฝรั่ง พระราชวิจารณ์จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวีเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตด้วยโรคพระวกะหรือโรคไต เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่อพระชนมายุได้ ห้าสิบแปด พรรษา และด้วยการปกครองราษฎรให้ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความสนพระทัยในวิทยาการแขนงต่างๆอย่างกว้างขวาง และนำมาใช้บริหารประเทศให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงได้รับพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช อันหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน